เปิดแพ็คแอ็กสายฟรี อี พี ที่ ห้า กลับมาอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็จะเอาแต้ม rank มาเปิดอีกเหมือนเดิมนะครับผมจะได้ตัวดีๆบ้างหรือเปล่าไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go เอาละครับผมสำหรับเปิดแพ็ค แอ็คสายฟรีวันนี้นะครับผมก็จะเปิดทั้งสอง อี พี เหมือนเดิมนะครับสำหรับแต้ม rank นะแต่ว่า ไอ ดี สำรองผมแต้ม rank ผมมีเพียงแค่ สี่พันหกร้อย เท่านั้นนะครับผมก็จะเปิดแค่แพ็คชุดรวม Limited คู่ Division นะครับก็จะเป็นแพ็คเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยสาม นะเพราะว่าตรงนี้มันได้ลุ้นตัวที่ยังไม่เข้าตลาดนะครับอย่างตูรามครับลูซิโอเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้ครับก็จะเป็นมีตัวที่มันยังไม่ได้เข้าตลาดนะน่าจะเข้าวันพฤหัสนี้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี รองของเรานะมันมีแต้มแค่ สี่พันหกร้อย นะครับผมแต่ว่าใน ไอ ดี หลักของผมนะครับก็มีถึง สองหมื่นแปดพัน กันเลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ สองหมื่นสามพัน นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับ ไอ ดี หลักผมผมก็จะเปิดทุกแพ็คนะครับสำหรับการใช้แต้มแรงนะครับผมก่อนที่ ผมนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ สามพัน กับอีก แปดสิบ นะแต่ที่ผมเข้ามาดูแล้วนะคือ rate มันแบบ rate แม่งโคตรไม่ดีนะครับ rate แบบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามนี่คือน้อยกว่าหนึ่งหมดเลยนะเมื่อก่อนหนึ่งร้อยหนึ่งมันมีแค่ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหมหนึ่งร้อยหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะที่ อี พี ที่แล้วผมเปิดได้ไอ้พุทกัสนะครับก็โอ้โหเรียกว่า rate แย่กว่าเดิม <laughs> เยอะเลยนะครับสำหรับต่อเวลาพิเศษนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรามาเปิดแพ็คเพื่อ โอ้โห เก้าแปด หมดเลยนะครับผม ผมก็ <laughs> บอกแล้ว โอ้โห ผมขอเอาเป็น อินากี้วิลเลียมแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ไอ ดี รองผมมีตัวที่ซื้อขายไม่ได้อยู่นะครับ rate โคตรไม่ดีเลยว่ะ โอ้โห เก้าแปด มัน สี่สิบสอง ออก เก้าแปด หมดเลย ทุกตัวไม่มี เก้าเก้า โผล่มาเลย โอ้ ขอ เก้าเก้า ตัวก็ไม่ได้นะครับ ก็ขอรับเลยแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี รองของเรานะครับผม มา อินากี้วิลเลียมครับ เอาไว้ไปตี ตีขึ้น แล้วก็ไปขายเอา ผมมีอยู่ใน ไอ ดี นะ แต่ตัวนี้ผมว่าจะเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังทำ full team เชลซีไม่ได้นะสำหรับ ไอ ดี รองของเรา <laughs> เงินยังไม่พอนะครับ โอเค เปิดให้หมดทั้ง สองหมื่นสามพันแปดร้อย เลยนะครับ แต่ แปดร้อย น่าจะเปิดไม่ได้ น่าจะเปิดได้แค่ สองหมื่นสามพัน นะครับ ก็จะเปิดชุดรวม limited คู่แข่ง division นะครับ ก็ทั้ง สาม แพ็คเลย แล้วก็แพ็ค limited คู่แข่ง division หนึ่ง ที โอ้ เกลือ โอ้โห ออลทามารี เก้าสิบสี่ ได้ดีกว่าเดิมขึ้นมา หนึ่ง over นะครับผม เอาละผมขอเปิดแพ็ค สามพัน สัก หนึ่ง แพ็คละกันนะครับผม เพื่อที่จะได้ walk อ่า anniversary ให้เรานะครับ ไป ลุย มา โอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ ลืมไปมันค้าเวอร์ชั่นเหมือนกัน โอ้โห ลืมเลย โอ้โห ที่เปียป่ะ <laughs> ที่เปียตัวเกลือขายไม่ได้อีก โอ้ย อีกหนึ่งแล้วกันนะคาเวอร์ชั่น มันก็มีลุ้นอยู่นะ พวกบัปเป้ พวกที่ยังไม่เข้าตลาดนะครับ โอ้โห แต่ถ้าใครเปิดได้ก็ถือว่าโคตรดวงดีจัดๆนะครับผม ไปครับ เอ้า มาว่ะ Anniversary ครับแต่เราก็ยังจะเปิดนะครับ <laughs> ผมมีอยู่ สี่พัน นะอ่ะผมเปิดอันนี้ โอเคครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะทั้งเปิดแพ็คทั้งมาตีเม็ดได้ดูก็วันนี้ก็ถือว่าผมดวงไม่ดีนะครับถือว่าแบบโคตรเกลือจัดๆเลยนะทั้งเปิดเปิดแพ็คแล้วก็มาต่อเวลาพิเศษด้วยนะครับก็ ถือว่าเกลือมากๆนะครับผม และก็ตอนนี้ครับช่องของเราสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับผม และก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมและ ใครที่ยังไม่ได้ดูว่า เปิดแพ็คแอ็กสายฟรี อี พี ที่แล้วอ่ะผมแอ็กอะไรนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม อย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ